เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซีGame เร็วๆนี้
วันที่เจ็ดแล้วค่ะ หรือก็คือคลิปที่เจ็ดนะคะ เฮ้ แล้วก็วันนี้อย่างที่น้ำได้สัญญาไว้ค่ะ เราจะ craft มอเตอร์ไซค์ให้ได้เลยค่ะ เราจะได้ออกไปแง้นๆกันนะคะ นี่ค่ะ คือตอนนี้น้ำก็ฟาร์มของมาพอสมควรแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ น้ำก็คือมาถึงจุดที่จะเริ่มฟาร์มมอเตอร์ไซค์ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังติดอยู่เหมือนกันนะคะว่าน้ำจำเป็นที่จะต้อง craft ของอย่างอื่นก่อนค่ะ อย่างแรกที่เราจำเป็นต้องมีนะคะนั่นก็คือ workbench ค่ะ หรือก็คือโต๊ะทำงานนะคะสำหรับโต๊ะช่างเนี่ย เราจำเป็นต้อง up skill level สองก็คือ Tinker ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ถึงจะอนุญาตให้ craft workbench ได้ค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า workbench ค่ะ workbench นะคะ จะต้องใช้เหล็กถึง ยี่สิบห้า ก้อน แล้วก็ใช้ mechanic part แล้วก็ใช้ winch หนึ่งอัน แล้วก็ claw hammer แล้วก็ไม้นะคะ เอาละค่ะ เหล็กรู้สึกว่าน้ำจะมีไม่พอนะคะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวน้ำไปขุดเหล็กหรือไปหาเหล็กเพิ่มมาก็ได้ค่ะ ระหว่างนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้มันน่าจะมีอะไรใช้ craft เล่นได้บ้างนะ สำหรับการ craft ของนะคะ ถ้าเกิดว่าด้านหลังเนี่ยมีรูปโต๊ะอยู่เนี่ย ก็คือต้องใช้ workbench นะคะ เราไม่สามารถ craft บนมือหรือว่าไอคอนของเราได้ค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ workbench ค่ะ แต่ว่าอะไรที่ไม่มีก็คือว่าเรา craft ได้เลยค่ะ หรือของบางอย่างนะคะ ก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเตาหลอมนะคะในการ craft จริงๆแล้วนะคะ ของที่อยู่ข้างในเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของตกแต่งค่ะ จะว่ายังไงดีล่ะ คือด้วยความที่สมัย Pre Alpha นะคะ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างมีระบบชูโรงก็คือเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เช่น เราทำประตูไม้ก็ได้ เราทำมูลี่ก็ได้ เราทำรั้วไม้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะ คือของแบบเนี้ยมันใช้สำหรับในการตกแต่งบ้านเฉยๆนะคะ มันไม่จำเป็นแล้วอะค่ะ ก็มัน <laughs> จะเรียกว่าซากอารยธรรมมันก็จะดู <laughs> ใจร้ายกันไปหน่อยไหมคะ แต่มันก็คือความเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปที่น้ำเล่นมาทั้งหมด เจ็ด คลิปนะคะ น้ำน้ำเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกม Seven Days to Die ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยถ้าเราทราบว่าอะไรคือของสำคัญอะไรคือลำดับก่อนหลังนะคะ จะง่ายหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยจะเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยน้ำก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ขับแล้วค่ะ ซึ่งก็จะเป็น rate เวลาปกตินะคะ ที่น้ำเล่นแบบ ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่เคยเล่นฝึกนอกรอบก่อนมาเล่นจริงนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันนี่แหละค่ะ ก็จะมีมอไซค์ขับแล้วค่ะ จะต้องใช้เหล็กกล้า ซึ่งน้ำยัง craft ไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถซื้อจาก เอ็น พี ซี ได้ด้วย skill ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ก็คือ skill Better Barter นี่แหละค่ะ โดยที่น้ำมี skill ระดับเซลแมนนะคะ โอกาสที่เขาจะขายพวกเหล็กกล้าให้เราเยอะๆนะก็จะมีสูงมากนะคะ หรือเราจะหาเหล็กกล้าเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะหาได้น้อยนะคะ สถานที่ที่เราจะค้นหาก็คือในเมืองแบบนี้แหละค่ะ ก็จะว่ายังไงดีล่ะคะ จะว่าโชคดีหรือโชคร้ายดีล่ะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ มันเป็นแบบที่ค่อนข้างโชคร้ายเลยค่ะ แต่มันก็โชคดีในตอนที่เราช่วงกลางเกมแบบนี้แหละค่ะ เหล็กเราสามารถหาได้จากการใช้ประแจนี่แหละค่ะในการรื้อพวก item ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรแบบนี้นะคะ รวมถึงรถยนต์ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้คุ้มจริงๆนะคะ น้ำแนะนำว่าไปรื้อรถยนต์เอาเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะมี part engine ที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่รถยนต์ที่ไม่ควรรื้อก็คือรถยนต์คันที่เป็นรถตู้อย่างนี้นะคะ เพราะว่ารถตู้เนี่ยเวลามัน spawn ของมันจะ spawn ของที่ดีให้เรานะคะ ถ้าจะพังเนี่ยก็คือเป็นพวกรถเก๋งธรรมดาดีกว่าค่ะ สถานที่แรกเลยค่ะ คือเข้ามาห้องครัวค่ะ กดใส่ไมโครเวฟนี่แหละค่ะ เราก็จะได้เหล็กแล้วก็เราว้ายหมดแล้วเหรอคะเนี่ย มาจากไหนคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็จับ เดี๋ยวก็จับไขลานเลยค่ะ ตกใจนะคะเนี่ย มีมีหลุดเหมือนกันค่ะ มาจากไหนคะ ก็มาที่ห้องครัวแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ใช้ประแจนะคะ ย้ำว่าใช้ประแจนะคะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้พวก อ่า มอเตอร์ ได้เศษเหล็ก แล้วก็ได้ท่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นของดีนะคะ บอกเลยค่ะ เครื่องคิดเงินนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เศษมอเตอร์มาค่ะ แนะนำว่าของที่ควรจะใช้รื้อเนี่ย ควรจะเป็นของที่มันไม่สามารถกด E ได้อะค่ะ ตู้ไฟอย่างนี้ก็นับเหมือนกันนะคะ ตู้ไฟเนี่ยก็จะเป็น drop เศษเหล็ก แล้วก็ท่อแบบนี้ก็นับเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าเรารื้อท่อนะคะ เราก็จะได้ท่อแป๊บออกมาค่ะ พร้อมกับเศษเหล็กค่ะ ถือว่าเกมนี้บอกเลยนะคะ ว่าเขาทำละเอียดมากค่ะ ในแง่ของพวก object พวกนี้นะคะ คือมันไม่ใช่แค่ของประกอบฉากค่ะ เราสามารถใช้ประแจเนี่ยคลิกขวาเพื่อเอาของเหล่านี้ออกมาใช้งานได้จริงค่ะ รวมถึงเนี่ยเห็นไหมคะ แม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตู้ตรงนี้ค่ะ ได้มอเตอร์มันตั้งสามตัวนะคะ เยอะไหมคะ คิดว่าเศษเหล็กน่าจะได้พอแล้วค่ะ แต่สิ่งที่น้ำยังไม่ได้นะคะ ก็คือตัว engine ค่ะ เราจะต้องมีก้อน engine ก่อนนะคะ ซึ่งหาได้จากรถซีดานหรือว่ารถตู้หรือว่ารถเมล์ค่ะ โดยการใช้ประแจนี่แหละค่ะมารื้อ นี่ค่ะได้ engine มาแล้วค่ะ engine ตัวแดงๆตัวนี้แหละค่ะจำเป็นต้องมีนะคะ เพราะว่ารถยนต์เนี่ยหรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะต้องใช้ตัวนี้ craft ค่ะ เหล็กพอหรือยังเอ่ย โอเคค่ะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น่าจะพอใช้สำหรับในการ craft workbench ได้แล้วนะคะ ทีนี้ยังเหลือเหล็กกล้าค่ะ เราจะหาเหล็กกล้าจากไหนนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี ขายไม่พอหรือว่าเขาไม่ขายให้เรานะคะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตู้เย็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตู้ที่กด E ได้นะ ไม่แนะนำให้พังนะคะ เพราะว่ามันจะคอยสุ่มของแล้วก็ให้เราซื้อตลอดเวลาค่ะ ทุกๆเจ็ดวันนะคะ ไม่ไม่แนะนำให้พังค่ะ แนะนำให้พังตู้ที่มันกด E ไม่ได้นะคะ โดยเหล็กกล้าเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบของตู้เซฟ อ่า supply drop กล่องทหาร แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วน้ำก็ไม่กล้าพังเล่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้เพื่อซื้ออาหารนะคะ มันจำเป็นมากเลยค่ะ โอ้โห ไปที่ไหนก็เจอแต่ตู้ที่เขาใช้งานได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ซื้อมาเลยค่ะ ให้เข้าใจไว้เลยล่ะค่ะว่าถ้าเราเจอนี่ก็คือโชคดีนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนั้นน่ะเราต้องการเหล็กกล้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่านั่นไงเจอแล้วค่ะ โอ้โห พูดถึงก็ บ่นไปบ่นมาก็เจอเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็ใช้ประแจเหมือนเดิมค่ะ รื้อมันออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เหล็กกล้า ซึ่งก็คือตัว Forge Steel ตัวนี้ออกมานะคะ Iron Forge ตัวนี้ที่เราต้องการจะได้เนี่ย เราต้องใช้ถึงประมาณเกือบ สี่สิบ กว่าอันนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าเราสามารถฟาร์มเหล็กกล้าได้จากที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรารีบกลับไปหา เอ็น พี ซี ก่อนเลยค่ะ ไอ้จะปิดร้านแล้วค่ะ เร็วๆเข้า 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 ไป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  ทันค่ะ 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 เอาอันนี้มาเลยค่ะ จากนั้นก็คือรีบซื้อเลยค่ะ อ่า Iron เอาแล้ว Forge Iron ล่ะคะ is a forge โอเคเจอแล้วค่ะ โอเคซื้อทันค่ะ มันเป็น steel ค่ะ ลืมไปค่ะ ขอโทษค่ะ มันเป็น steel นะคะ มันไม่ใช่ iron ถ้ามอเตอร์เนี่ยเราเอามา scrap นะคะ เราก็จะได้เศษเหล็กอยู่ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะพอนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวน้ำเนี่ยจะเอาพวกชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องยนต์นะคะ มา มาหลอมอีกทีหนึ่งค่ะ Workbench โอเคค่ะ ใช้ Forge Iron โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของ Winch กับ Claw Hammer นะคะ เราสามารถใช้อันที่แบบว่ามันพังแล้วก็ได้นะคะ คือเกมก็ยังนับเหมือนกันว่ามันเป็นของที่ใช้งานได้ค่ะ แต่ขอเตือนไว้ด้วยความหวังดีอย่างหนึ่งนะคะ ให้เก็บอันดีๆเอาไว้ในกล่องค่ะ แล้วเอาอันที่เป็นเป็นเลเวลหนึ่งหรืออันที่ใกล้พังแบบนี้นะคะ ออกมาค่ะ แล้วระบบมันจะดึงอันนี้ไป craft แทนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปนกันไว้นะคะ ระบบมันอาจจะสุ่ม ดึงเอาของที่เราดีที่สุดออกไปค่ะ เพื่อไป craft เป็นโต๊ะ workbench นะคะ <laughs> ไอสิ่งที่เราทำมาเนี่ยหรือหามานะคะ อาจจะพังไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าประแจอันหนึ่งเนี่ยเราหามาเราก็ไม่ได้หามาง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ craft เลยค่ะ สังเกตนะคะว่าถนนเนี่ยน้ำจะไม่สามารถวางได้นะคะ <laughs> เพราะว่ามันติดเส้น <laughs> โอ้โห คือมันติดเส้นการจราจรนะคะเขาเรียกว่าอะไรเส้นเหลืองอะค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้ใช้พวกอุปกรณ์ขุดนี่แหละค่ะ แงะเอาสีออกค่ะ อาจจะเห็นว่ามันดูตลกนะคะ แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ นี่เป็นข้อเสียเดียวในการสร้างบ้านบนถนนนะคะ นี่ค่ะ คือเราต้องเคาะเอาสัญลักษณ์ออกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขยายบ้านนะคะ ก็ใช่ค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ เห็นจุดสุด อ่า ขอบฟ้าไกลนั่นไหมคะ ขอบฟ้า ที่กลายเป็นเขาที่พาไป ทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้ น้ำ โอ้ยเพลงเก่าอีกแล้วค่ะ เจ้านายเปิดให้ฟังค่ะ น้ำไม่ได้หาฟังนะคะ ไม่รู้จักเลยค่ะ โอ้โห เพลงเก่าเก่าค่ะ เฮ้ย ซอมบี้แรลลี่ค่ะ อีกแล้วค่ะ ยิงสกัดไว้ก่อนเลยค่ะ สกัดดาวรุ่งไว้ก่อนเลยค่ะ มันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะคะว่าซอมบี้แรลลี่จะมาวันไหนนะคะ เดี๋ยวน้ำขอไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะคะ เพื่อไปเก็บเลเวลค่ะ ซื้อซื้อตัวใบ receipt มา craft ดีไหมอ่ะ ไม่ดีค่ะ เพราะว่าถึงเรา craft ได้หนึ่งกระเป๋า เดี๋ยวเราหาเก็บก็ได้สามสี่กระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คุ้มค่ะ โลกกลมอีกแล้วค่ะ บ้านที่เราตกตกฝ้านะคะ เป็นตาลือตกบ้านเลยค่ะ โอม โอม ตาลือตกบ้าน โอ้ เอ้ยขอโทษค่ะ มีมเก่าไปแล้วค่ะ มีใครทันมีมนี้บ้างคะ กดหนึ่งค่ะ แล้วก็กด F เพื่อ respect น้ำด้วยค่ะ แล้วก็ของรู้สึกว่ามันจะ respawn ใหม่แล้วนะคะ ก็ถือโอกาสเข้ามาเลยค่ะ โอ้โห แป๊บเดียวก็ได้หมวกเลเวลสี่แล้วค่ะ เอ๊ะ อะไรกันคะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ จังหวะเราเนี่ย คือจังหวะจะได้ของดีก็ได้ของดีเลยค่ะ จังหวะจะแบบเดินขากระเพก ขากระเพกหนึ่งกิโลเมตรก็ก็เจอมาแล้วนะคะ เออ คนเรานะคะ ชีวิตเรา โลกนี้ไม่สมประกอบ เพราะทุกคนเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน แฮ่ นี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำก็เพิ่งพูดไปว่า ถ้าเราซื้อมาครับหนึ่งอันมันก็แพงแล้วก็เสียเงินไปเปล่าๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้ตัว mod แบบสามกระเป๋าแบบนี้มาค่ะ มันก็พอหาได้อยู่เหมือนกันนะ นี่ค่ะใส่เอามาใส่เลยค่ะ แล้วช่องเก็บของของน้ำก็จะขยายเพิ่มค่ะ สบายแล้วค่ะตีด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 ีตีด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 ีตีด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 ี ตีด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 ี บัวลอยเป็นเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหน เคยรู้บ้างไหมหวนคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มเด้อเด้อดาดา เป็นเพื่อนยามว้าเหว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย เจ้านายหนูนี่ก็ฟังแต่เพลงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลยค่ะ ไม่โดนใจวัยรุ่นเลยล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ น้ำก็ craft workbench รอไว้แล้วก็วางไว้เลยค่ะ จะสามารถ craft กระสุนปืนได้ก็จาก workbench ตรงนี้ละค่ะ เห็นไหมคะเก้า เก้า มม เจ็ดจุดหกสองจุดสี่สี่ นะคะ คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี workbench นะคะ เราจะยัง craft กระสุนปืนไม่ได้ค่ะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำถึงเชียร์ให้เอาพวกทองเหลืองนะคะ ไปขายก่อนนะคะ แต่พอเรา craft ตัวเตาแบบนี้ได้แล้วเนี่ย เราถึงค่อยอ่ามาสะสมอีกทีหนึ่งก็ไม่สายนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเก็บดินปืนมา ซึ่งการจะผสมดินปืนให้ได้คุ้มค่าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีเตาของอ่าคือต้องมีเตานักเคมีด้วยเหมือนกันนะคะ ถึงจะหลอมทำดินปืนได้เยอะค่ะ ทีนี้กระสุนปืนที่น้ำแนะนำให้ทำกระสุนปืน เก้า มม นะคะ เพราะอะไร เพราะ เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยใช้ดินปืนถึงสาม ถ้าเกิดเป็น เก้า มม เนี่ยใช้แค่หนึ่งค่ะ ส่วนจุดสี่สี่เนี่ยใช้สองค่ะ แต่เราไม่มีปืนของมัน ดังนั้นแนะนำให้ทำ เก้า มม ค่ะ เราจะทำกระสุนปืนได้เยอะมากค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคในการเล่นเกมนะคะ เลยเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมน้ำถึงแนะนำว่าเวลาเล่นเนี่ยให้ใช้ปืนสั้นหรือใช้ปืน เก้า มม มากกว่านะคะ เอ่อ ต้องอัพตรงนี้นะคะ เหลืออีกอันเดียวค่ะ เดี๋ยวพอ level up ปั๊บ เดี๋ยวเราก็จะได้มอไซค์กันแล้วค่ะ โอเคค่ะ เลเวลสิบสี่แล้วค่ะ น้ำครับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อัพตรงนี้เลยค่ะ motorcycle mechanic ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่ม craft ชิ้นส่วนแล้วก็อะไหล่ของมอเตอร์ไซค์ได้แล้วค่ะ พอเราอัพเลเวลโดยใช้ skill ตัว motorcycle mechanic มาแล้วนะคะ เราก็จะได้อ่าปลดล็อกในการ craft อะไหล่ของรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ ให้พิมพ์คำว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์ซึ่งจะมีสองชิ้นส่วนที่ต้อง craft นะคะ ก็คือส่วนโครงรถ แล้วก็ส่วนที่เป็นมือจับนะคะจำเป็นที่ต้องใช้พวกบรรดา steel แล้วก็ไฟหน้ารวมถึง duct tape ด้วยค่ะ เราใช้เยอะมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ก็ต้องใช้ duct tape อีกสิบนะคะ โอเคค่ะ เหล็กน่าจะพออยู่ค่ะ ตรงนี้พอ craft เสร็จแล้วปั๊บ ก็ต้องมีแบตเตอรี่รถยนต์ แล้วก็มี engine แล้วก็มีล้ออีกสองล้อด้วยค่ะ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่มีล้อแล้วจะขับยังไงถูกไหมล่ะคะ รู้สึกว่ากาวเทปจะพอไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ซอมบี้บุกตอนกลางคืนค่ะ เฮ้ย แย่แล้วค่ะ โอ้ยกระตุกอีกค่ะ โอ้โห กระตุกอีกค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกค่ะ กระตุกค่ะ ซอมบี้แรลลี่ตอนกลางคืนค่ะ โอ้โห งานหยาบเลยค่ะ นี่จะขับมอไซค์นะคะเนี่ย โอ้โห เราเป็นทหารสวมเกราะด้วยค่ะ กระสุนปืนที่จะเก็บไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จำเป็นต้องเอามายิงก่อนนะคะ ไม่งั้นเราไม่รอดเลยค่ะเฮ้ย นี่ถ้าไม่มีเสียงเฮ้ย ปืนพังค่ะ อืม ยิงขัดไปก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ปืนเราขัดค่ะ อ๋อ เกือบไม่รอดค่ะ นี่ดีนะคะ มันมีเสียงนำมาก่อนค่ะ ถ้าไม่มีเสียงนำมานะคะเนี่ย นำนี่คือยังไงคะ I become so numb I can feel you do ไม่ใช่นำอย่างนั้นค่ะ ไม่ใช่ลิงกิน ไม่ใช่ลิงกินผักค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ คือมันยังขาดพวกบรรดาเทป เทปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ของอีกนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวน้ำ episode หน้าเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนน้ำได้มอไซค์มาแล้วค่ะ นี่ไงคะ duct tape ไม่พอค่ะ จำเป็นที่ต้องหากาวเพิ่มค่ะ แล้วก็จะต้องมีอะไรบางอย่างนะคะ ในเบื้องต้น โอเคค่ะ อย่างน้อยก็ทำ hand bridge ได้อยู่ค่ะ งั้นทำ hand bridge ไปก่อนค่ะ ส่วนไฮบริดนี่ก็คือเป็นลูกครึ่งนะคะ หรือลูกผสมค่ะ เฮ้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ